องค์ประกอบของความรักที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคืออะไรครับโค้ชอุ้ม
ค่ะจริงๆแล้วมันมี 3 อย่างนะคะ ก็คือ
อ่า
self love ก็คือรักตัวเอง
อืม
2 คือ intelligence ความฉลาดในการแก้ปัญหา และ 3 คือ
อืม
calm ก็คือความนิ่ง ความ สงบ เคยได้ยินไหมว่าคือในความรักเนี่ยเราจะมีทั้งคนวิ่งนำและคนวิ่งตามเสมอ
อืมอืม
นะคะ ก็คือ
อ๋อครับ
ถ้าคนวิ่งนำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ เหมือนกับไม่ค่อยแคร์คนที่อยู่ข้างหลัง
หรืออาจจะแคร์แต่ว่าแคร์น้อยกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เหมือนไม่ค่อยตาม แคร์น้อยกว่า ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคำถามว่าเอ้ยคนวิ่งนำเนี่ยรักคนที่อยู่ข้างหลังน้อยกว่าหรือเปล่า
อืม อืม
เออ จริง
มันน้อยกว่าหรือเปล่ามันอาจจะพอๆกันแต่เขาเรียกว่าไงนะเขารักสิ่งที่เขารักที่สุดก็คือเขารักตัวเองมากกว่าแต่ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ
ตัวเองมากกว่า อืม
หลายคนจะแยกไม่ออกว่าเอ้ย self love มันคือ selfish หรือเปล่าไม่ใช่นะ รักตัวเองไม่เท่ากับเห็นแก่ตัว
คือถ้าเราเป็นคนวิ่งตามตลอดเวลาเนี่ยหมายความว่าเขาไปไหนก็โทรตามถูกไหมเขาจะไป
อืม
นู่นนี่นั่นก็คือจะขอไปด้วยเพราะเราไม่มีกิจกรรมที่เราอยากทำ
อ่า ใช่อันนี้สำคัญมาก
เออมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รักตัวเองมากพอ
ใช่
อืม
คำว่ารักตัวเองเนี่ยมันคือรักในคุณค่าของตัวเอง คือเวลาของคุณมันคือสิ่งที่คุณมีใช่ไหมร่างกายของคุณก็คือสิ่งที่คุณมีคุณ provide สิ่งพวกนี้ให้กับเขาคุณ provide คุณถวายทุกอย่างให้เขาเลยถวายชีวิตเวลา skill มีอะไรมาฉันทำให้หมด เวลายุ่งแค่ไหนงานกูล้นแค่ไหนก็จะไปทำอะไรให้เขาหมดอันนี้คือเราไม่ได้รักตัวเองเราไม่ได้ให้เกียรติตัวเอง
อา
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันคือเขาวิ่งนำถูกไหมเราวิ่งตามเราวิ่งตามไปเสิร์ฟเขาไปเซิร์ฟเขาทุกอย่าง
อืม
สุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันรู้สึกมีคุณค่าน้อยจริงๆในความสัมพันธ์ก็เพราะไอ้ความไม่มีความเข้าใจเรื่อง self love นี่แหละเอออันนี้สำคัญมาก
ใช่ คือคนที่เขาวิ่งนำอะแล้วเขามองกลับมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยเห็นค่าคนข้างหลัง
อ
เพราะอะไรเพราะว่า
ื ม
คนข้างหลังเนี่ยทำให้แบบถวายชีวิตถูกไหม
อาใช่คือยังไงก็ทำให้อยู่แล้วนะครับแล้วบางทีเขาอาจจะรู้สึกรำคาญคนที่ตามด้วยว่ามันเว่นเว้อจัง
อืม ถูก
มันมาวอแววอกแวกอะไรกันทำให้ฉันไม่มีสมาธิในการที่ฉันจะทำเรื่องที่ฉันชอบ
อา
ถ้าไอ้ฉันจะทำเรื่องเนี้ยแล้วแกมาแบบตื้อๆๆแกก็ไปทำเรื่องอื่นที่แกชอบบ้างสิเออ
ใช่คือจริงๆแล้วต้องอธิบายว่าพลังงานผู้ชายเนี่ยมันเป็นพลังงานของการวิ่งตามนะ
อืมเขาอยากจะพิชิตพิชิตเออ
หลงใหล เออใช่คือเขาก็เลยแบบต้องวิ่งวิ่งไปหาผู้หญิงคนอื่น
ใช่
ถูกไหมแล้วพอเราเนี่ยไอ้คนที่วิ่งตามเนี่ยทำดีก็แล้วนะทุ่มเททุกอย่างทุ่มเทเวลาให้เขาทุกอย่างบางคนเปย์ด้วย
อืม อืม
แต่ผู้ชายไม่เห็นค่าเพราะอะไรเพราะคุณเนี่ยวิ่งตามเขาตลอด
อืม อืม ใช่สำคัญมาก
ผู้ชายคนนั้นกลับไปวิ่งตามคนอื่น
ๆอืม
ใช่ไหมแต่คุณไม่รู้แต่คุณก็คิดว่าเฮ้ยเขาไปมีคนอื่น
อืม อืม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 
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะคุณวิ่งตามเขาตลอดเวลาก็ได้อืม
ใช่ นั่นแหละคือการที่เราไม่มี self love คือเราไม่รักตัวเองอะไม่รักในเวลาของตัวเองไม่รักใน skill ของตัวเองไม่รักในเรือนร่างตัวเอง
อืม
บางทีดูถูกด้อยค่าตัวเองพอเขาบอกไม่รัก เราไม่น่ารักเราไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่าจบแล้วชีวิตกูคือเราปรับปรุงได้นะ
อา ใช่
ถ้าเขาแนะนำแล้วมันดีหรือแนะนำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเราเองไม่ได้ทำเพื่อไปอวยเขาไม่ได้ทำเพื่อเอาอกเอาใจให้เขาไม่ได้ทำเพื่อให้เขามารักเราแต่ทำเพื่อให้เรารู้สึกดีกับตัวเองก่อนไม่งั้นคุณจะรักใครไม่ได้เลยจะไม่มีใครมารักคุณเลยถ้าคุณเป็นของที่แบบต้องไปวิ่งตามเร่ขายคนอื่นนึกออกไหม
อืม สำหรับข้อ2นะคะก็คือ intelligence ความฉลาดในการแก้ปัญหา
เออข้อนี้สำคัญมากเลยจริงๆแล้วมันก็คือ
อืม
mindset เนาะ
ค่ะ
วิธีที่เรามองปัญหานะครับสมมุติว่ามีผู้หญิงสองคนสวยเท่ากันเลยการศึกษาดีพ่อแม่รวยเท่ากันเลยแต่คนหนึงเนี่ยมองปัญหาว่าโอ้โหแม่งแย่โลกถล่มทลายแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วแล้วไปด่าผู้ชายนะผู้ชายจะอยากอยู่ด้วยไหมในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งดีกรีเท่ากันครับความสวยเท่ากันรวยเท่ากัน
อืม อืม
นะแต่มีวิธีการมองปัญหาที่ต่างกันเลยโดยสิ้นเชิงผู้หญิงคนนี้มองว่าไม่เป็นไรมันแก้ได้เฮ้ยมันผิดพลาดได้มันแก้ได้
อืม
นะและฉันจะทำให้มันดีขึ้นและฉันจะเรียนรู้จากเรื่องนี้โอ้โหเป็นไงผู้ชายหลงเลยนะ
ค่ะ เออโอ้โฮเปลี่ยนไปเลยนะความรู้สึกไม่
เออ ใช่ใช่เนี่ยแค่
เหมือนกันเลย
mindset และวิธีที่คุณมองปัญหาเท่านั้นเองเรื่องเดียวเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมปัญหาเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าคนเนี้ย เขาควรจะอยู่คู่ควรด้วยไหม
เออ
เพราะเวลาที่คนเรามีความสุขโอ้โห happy เป็นไงคุณอยู่กับใครก็ได้เวลาที่คน
อยู่กับใครก็ได้อืม
happy มันหัวเราะมัน happy มันเฮฮามันเป็นพลังงานเชิงบวกถูกไหม
ใช่
แต่คุณจะรู้ได้เลยนะว่าคนนี้จะไปกันรอดหรือเปล่าเขาจะดูจาก
ก็เมื่อเจออุปสรรค
เจออุปสรรค
เออ
ตีโพยตีพายไม่ลงไปนอนดิ้นกับพื้นหรือเปล่านั่นแหละ
อืม
มันจะทำให้เขาเลือกหรือไม่เลือกคุณก็วิธีในการคิดที่คุณคิดกับปัญหานั่นเองนี่เจ๋งมากเลยนะ
อืมใช่เพราะผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาคบกับคนคนนี้ไปเนาะ
อืม
ถ้าในอนาคตมีปัญหา
จะมาโทษผมหรือเปล่า
เออ จะโทษไหมจะ
จะมาด่าซ้ำเติมผมไหม
เออหรือจะตีโพยตีพายอย่างเดียวแล้วก็ไม่คิดถึงทางออกนะหรือจะคิดแค่ว่าทำไมเรื่องนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับฉันเอ
อืม ใช่ อ่าอันนี้สำคัญมาก
อ ประโยคนี้มันบ่งบอก mindset ของคุณเลยว่า
ถูกต้อง
คุณคิดกับปัญหายังไงนะคุณมีความพยายามในการอยากจะแก้ไขมันได้ยังไง
ใช่ อันนี้สำคัญจริง
แล้วมันทดสอบความแข็งแกร่งในจิตใจด้วยเนาะ
ๆใช่
อืม
และตรงนี้มันคือความเซ็กซี่ทางเขาเรียกว่าทาง mindset ที่แบบผู้ชายรู้สึกว่าโอ้คนนี้ผู้หญิงคนนี้น่ารักคุณอาจจะไม่ต้องสวยเลอเลิศมากนะแต่ว่าถ้าคุณมีตรงนี้ปุ๊บโอ้ผู้ชายจะรู้สึกสนใจคุณขึ้นมาทันที
อืม
เวลาที่คุณแบบ struggle หรือว่าเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างที่มันท้าทายผู้ชายเขาจะแอบมองคุณด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยดูที่มันจะแก้ปัญหายังไง
อืม
เขาเอาใจช่วยนะพอถึงวันที่ คุณต้องการความช่วยเหลือปุ๊บเขา swap เข้ามาช่วยโอ้โห คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้แม่งแมนมากแล้วผู้ชายก็จะรู้สึกดีที่ได้มาเซิร์ฟคุณด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับวิธีในการมองปัญหาวันนี้คุณมองปัญหายังไงคุณโทษคนอื่นไหมคุณรู้สึกว่าโทษฟ้าโทษฝนโทษโชคชะตาหรือเปล่าหรือคุณคิดว่าเอ้ยคุณสนุกกับมันคุณ
ใช่ เออ
challenge กับมันแค่นี้แหละคุณก็มีเสน่ห์ละ มาถึงข้อ3นะข้อ3คือ
ค่ะ
calm อันนี้มันเจ๋งยังไงครับโค้ชอุ้ม
เรารู้สึกว่า สิ่งนั้นเนี่ยเราควบคุมได้ไหม
อืม
นะคะหลายๆคนที่เขาไม่ calm เขารู้สึกเขาร้อนรนเขาระแวงเขากังวลไปหมดเลย
อืม อืมอืม
มันหมายความว่าเขามองว่าตัวเขาไม่สามารถจะ control อะไรได้
อ่า
แล้วบางคนก็เลย react ไปด้วยอาการที่แบบว่าบางคนโมโหนะคะ
อืม
บางคน โวยวายนะหรือบางคนเนี่ยดูถูกตัวเองและเศร้ากับตัวเองก็มี
อืมอืมอืมอันนี้สำคัญ
นะ การ calm เนี่ยมันต้องคือเมื่อคุณเจอปัญหาปุ๊บการ
นะครับ
calm มันหมายความว่าคุณต้องสงบนิ่งก่อนแล้วใช้เวลานั้นคิด
อืม
นะว่าคุณ จะโต้ตอบกับสิ่งนั้นยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สงบเพียงพอเนี่ยแล้วคุณ
นะ
react ไปโดยสัญชาตญาณ
อืม
บางทีผู้ชายก็มองว่าผู้หญิงคนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย เนาะ
อืม
หลายๆคนเนี่ยด่าผู้ชายนะบางคนก็ไล่ผู้ชายออกจากบ้านหรือก็ชวนทะเลาะด้วยนะคะ
อืม อืม
ก็เลยทำให้ผู้ชายมองว่า เขาไม่อยากจะใช้เวลากับผู้หญิงคนนี้เยอะเกินไป
คำว่านิ่งหรือ calm เนี่ยมันแปลว่าต้องเก็บกดอารมณ์ไหมครับโค้ชอุ้ม
มันไม่ใช่การเก็บกดนะแต่ว่ามองว่าเป็นการพยายามทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า
อืม ใช่
นะคะพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมองรอบด้านนะมองแบบหลายๆมิติมากขึ้นไม่ใช่มองแต่จากสายตาของตัวเองเท่านั้น
ถูกต้อง ใช่
หรือมุมมองจากตัวเองเท่านั้นถ้าเรามองจากมุมมองตัวเองเราจะไม่รู้ว่าเราควรจะ react ยังไง
อืม
เพราะเราจะเห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง
แต่ถ้าเรามีทั้งหมด3ส่วนนี้มันจะเกิดขึ้นอะไรในความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นยังไงครับโค้ชอุ้ม
3ส่วนที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยนะคะมันเป็น mindset นะมันเป็น
มันมีอะไรบ้าง อืม
1ก็คือ self love เราต้องรักตัวเองนะ
self love อืม
2คือ intelligence ก็คือความฉลาดในการแก้ปัญหา
อืม
ไม่คิดว่าหนีปัญหาหรือไม่คิดว่าอุปสรรคมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้
อืม
3ก็คือความสงบนะคะเรา
อืม
จะนิ่งก่อนแล้วเราจะตัดสินใจว่าเราจะ วิธีทำคือมันอะไรบ้าง
อืม
ทีนี้สิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติเลยสำหรับคนที่จะสามารถวิ่งนำความสัมพันธ์ได้
อืม
เราไม่ต้องไปง้อผู้ชายให้ผู้ชายมาง้อเรา
อืม
ข้อที่1นะคะคือคุณจะต้องมีเวลา
อืม
ข้อที่1นะคะคือคุณจะต้องมีตารางเวลาชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน
อืม อืม
ก็คือตื่นเช้ากี่โมงทำอะไรบ้าง1 2 3 4งานที่จะต้องมีคืออะไรบ้างรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวของตัวเองให้แบบชัดเจนอะคือลงตารางชัดเจน
อืม อื
จนผู้ชายเขาต้องมาขอร้องเวลาจากคุณ
ม ใช่
ถูกไหม
เออมันดูมีค่ากว่าไหมถ้าสมมุติว่าเขาถามว่าวันนี้คุณว่างไหมว่างว่างว่างอยากไปเที่ยวกับเขา
ว่างตลอดเลย
ว่างตลอดเลยเขารู้สึกว่าอันนี้มัน available เนี่ยคุณเข้าใจไหมคำว่าของตายเนี่ยพอคุณ available กับเขาตลอดเวลา24ชั่วโมงโทรมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองโทรมาบ่นนู่นบ่นนี่กูรับฟังตลอดกูเป็นแบบเหมือนเป็นที่พักใจให้เขาคุณต้องดูดีๆนะ
เออ อืม เออ ที่พักใจหรือกระโถน
เออคุณเป็นที่พักใจหรือกระโถนอันนี้สำคัญมากเนี่ยโค้ชกำลังจะพูดประโยคนี้เลยเนี่ยเหมือนอ่านใจกันออกใช่
เออ อืม ได้ไหม อ่านใจออก
คุณเป็นศาลาพักใจหรือคุณเป็นกระโถน คุณต้องดูดีๆนะ การที่เรา available ตลอดไม่ได้แปลว่าคุณมีคุณค่านะ มันแปลว่าเขาไม่รู้จะคุยกับใครละ
ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้กูจะไปหาทางระบายที่ไหน คุณเป็นที่ผ่องถ่ายขยะหรือเปล่า หรือคุณเป็นที่สบายใจให้เขา
อืม
วันนั้นคุณต้องวางตัวให้มีค่าด้วยการที่มีเวลาเป็นของตัวเอง เรียงลำดับ priority ไม่ใช่ว่าคุณรักคนนี้ปุ๊บเวลาทุกอย่างกูเอาไปโยนให้เขาหมด
ทุ่มให้เขาหมดอืม
คุณจะสุดท้ายคุณจะเจ็บปวด นะ เพราะว่าเขาจะเดินจากคุณไปง่ายๆเลย เพราะคนที่ลงทุนเยอะคือใคร คือคุณไม่ใช่เขานะครับ
คือเรา นะคะ คนลงทุนเยอะคือคนวิ่งตาม
อ
นะเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะ
ื ม อืม
ต่อมาวิธีปฏิบัติข้อ2ก็คือว่าเราต้องมีมาตรฐาน ISO ผู้ชายที่เราต้องการ
อื
อย่างชัดเจนด้วยนะไม่ใช่ว่าคิดแค่มา2ข้อเอาแค่ว่าไม่มีเมีย
ม อ่า
กับไม่เคยแต่งงานมาก่อนแค่นี้มันไม่ได้นะคะคือคุณต้องคิดว่าผู้ชายที่คุณต้องการเนี่ย1
อ่า
2 3 4 5 6มีอะไรบ้าง เราต้องมาเซตมาตรฐานผู้ชายในใจเราก่อน
อืม อืม ใช่
ถูกไหมเขาถึงจะทำให้คุณมีความพึงพอใจในชีวิต
อย่างน้อยในช่วงคบหากันเราจะได้สกรีนเขาให้เขาผ่านเข้ามา ผู้หญิงหลายคนนะที่เรา coaching กันบางทีมีปัญหาเยอะ เพราะอะไรรู้ไหม คุณไม่ได้เลือกไง คุณคิดว่าคุณเลือกไม่ได้ สิ่งที่คุณปล่อยให้เข้ามาคืออะไรรู้ป่ะ อ๋อ เขารักหนู เขารักหนู คุณดูจากอะไร อ๋อ เขาบอกว่ารัก เขาเอาใจหนู เอาใจหนูตอนไหน ช่วงแรก 2 เดือนแรก หลังจากนั้นคือบางคนก็แบบมาแก๊สไลท์นะ
อา
บางคนไปนอกใจนะ บางคนก็ไม่ให้เวลาเลย มันคือเขาทำให้คุณเสพติด เขาไม่ได้ทำให้คุณรักหรือคุณไม่ได้ถูกเขารักนะ แต่เขาทำให้คุณเสพติดต่างหาก อันนี้ไม่ใช่ความรัก เราต้องดูดีๆเพราะฉะนั้นคุณต้องกำหนดก่อนว่าใครที่คุณอยากมีความสัมพันธ์ด้วย
อืม
ใครที่คุณอยากจะเดินทางร่วมนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ย เขาควรจะเป็นยังไง คิดได้เลย คุณดีไซน์ได้นะ แล้วเดี๋ยวคุณ สมองเราเนี่ยมันจะคอย select ว่า เอ้ย คนนี้มันใช่
อืม
นะ คุณอย่าไปคิดว่า โอ้ย เรื่องความรักอย่าไปเรื่องมากเลย มันธรรมชาติ ถ้าคุณไม่เลือกนะ คุณจะได้คนไม่ดี เข้ามามีโอกาสเยอะมากนะครับ เพราะว่าปัญหาสำคัญคือบางทีมันไปลิงก์หรือมันไปขุดเอาปมวัยเด็ก ซึ่งคุณน่ะกับเขามันไปแมทช์กัน สุดท้ายเขาเรียกว่าแทนที่จะเป็นคู่สร้างคู่สมกลายเป็นคู่บุญคู่บาป นะครับ มันก็ส่งเสริมกันในเชิงทำลายล้างเสียมากกว่า
อืม
อยู่กันแล้วก็ไม่มีความสุข
ค่ะ อา
มาถึงข้อ3เลย ข้อ3คือ
เราต้องมีขอบเขตความสบายใจที่ชัดเจนขอบเขตความสบายใจเนี่ยมันคือการที่เราเซตไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่าใครมาทำแบบนี้กับเราเราไม่ยอมถ้าใครมาล้ำเส้นเราเราจะมีวิธีแสดงออกยังไง นะคะ
ต้องรุนแรงเสมอไปไหม สมมติว่า เอ้ย มันนอกใจปุ๊บ เนี่ย กูไปดักตบมันเลย อันนี้ถือว่าโอเคไหม มันเป็นขอบเขตของเรา เราทำได้ไหมคะ โค้ชอุ้ม
เราทำไม่ได้เพราะเป็นการทำร้ายคนอื่นถูกไหม
ในแง่กฎหมายก็ไม่ได้ละ
เออ
ศีลธรรมก็ไม่ได้ละ
เออใช่ นะคะ มันก็คือผิดกับข้อ2ไงก็คือการแก้ปัญหาด้วยความฉลาด
อ
ถูกไหมคือืเราไปปะทะนะคะด้วยการทำร้ายร่างกายหรือว่าปะทะทางอารมณ์เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุที่น่าเสียใจตามมาทีหลัง
ม ใช่ มีบางคนนะมันบอกว่าไม่เสียใจกับโค้ชบางคนบอกว่าไม่เสียใจค่ะคือทำไปแล้วรู้สึกว่าสะใจโอเคดิฉันจะไม่เสียใจกับมันอ่ะถ้าคุณโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่นะ
อืม
90%เลย คุณจะมาเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถึงแม้วันหนึ่งคุณจะเลิกกับเขาไปแล้วแต่ความรู้สึกแย่ในใจมันยังตามหลอกหลอนคุณไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคุณคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยเอ้ยมันจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบไหนวะมันจะมาเกิดขึ้นกับลูกคุณหรือเปล่า
ใช่ อ่ะ
จะเกิดขึ้นกับหลานคุณหรือเปล่าโดยที่คุณไม่คาดคิดสิ่งนี้มันจะรบกวนจิตใจคุณไปตลอดเพราะนั้นเลือกการกระทำที่มัน make sense นะครับด้วยการคิดอย่างฉลาดและใจเย็นนั่นเอง
ใช่ค่ะการมีขอบเขตความสบายใจที่ชัดเจนเนี่ย
อืม
มันจะทำให้คุณสามารถควบคุมเกมรักได้ด้วยตัวเราเอง นะถ้าสมมุติว่าเราเดทกับผู้ชายไปสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยปุ๊บเขาบอกว่าโอเคสถานะเราเนี่ยคือแฟนแล้ว
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าเขายังไปคุยกับคนอื่น ถ้าคุณตีเส้นขอบเขตของคุณว่าถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่โอเค
อืม
ฉันจะเลิกกับเธอนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีขอบเขตเลยคุณก็ยังคิดว่า ถึงแม้เขาจะคุยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเขาคง
อืมเพราะว่าเขาก็ยังรักฉันอยู่เขายังกลับบ้านเขาก็ยังมาซื้อกับข้าวให้ฉัน
ใช่
อันนี้มันคือ คุณยอมให้เขาลุกล้ำขอบเขตความสบายใจ คือการมีขอบเขตไม่ได้แปลว่าคุณต้อง
ใช่
aggressive หรือคุณจะต้องแบบก้าวร้าวจะต้องไปด่าพ่อล่อแม่เขาไม่ใช่นะแต่มันเป็นการยืนกรานสิ่งที่คุณเชื่อ นะคุณไม่ผิดที่คุณจะเชื่อแบบนั้นแบบนี้นะถ้าคุณประกาศไปแล้วว่าอันเนี้ยรับไม่ได้ก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่ารับไม่ได้เพราะบางทีผู้ชายจะไม่เชื่อนะเวลาผู้หญิงบอกว่ารับไม่ได้เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะกล่อมมันสักพักเดี๋ยวมันก็ต้องใจอ่อนเพราะผู้หญิงคนนี้รักกูมากกว่าที่กูรักมัน
อืม
ถ้าเขาคิดอย่างนี้เมื่อไหร่คุณเสร็จเลยคุณเกมเลยนะ
ใช่ นะคุณจะกลายเป็นคนวิ่งตามทันทีเพราะคุณคุมอะไรไม่ได้เลย
อืม
คนที่คุมคือคนวิ่งนำก็คือแฟนคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสอนอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า
อืม
Dark Feminine
อ
สั่งสืมองให้เขายอมคุณ
ม
นะคะสั่งสมองให้เขายอมคุณแล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยน position จากคนที่วิ่งตามมาเป็นคนวิ่งนำ ที่สามารถควบคุมเกมรักได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยมันต้องมีวิธีอะไรบ้างนะคะถ้าสนใจทักโค้ชได้เลยกับคอร์ส Dark Feminine ค่ะ